และโอกาสนี้เกล้าขอรับเมตตาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสักยวงศ์วิสุทธิ์ได้โปรดประทานสัมโมทนียกถาครับผม
เรียนท่านเจ้าคณะจังหวัดทั้งสอง พระสังฆาธิการ พระเถรานุเถระ เพื่อนสาธมิก คณะศรัทธา ซึ่งมีผู้บัญชาการ เป็นประธาน และท่านสาธุชนทุกท่าน งานในวันนี้ เรา ถือว่าเป็นงานมงคล บรรจบหลายวาระ วาระที่หนึ่งก็คือเรื่องที่เรากำลังสร้าง สิ่งที่เรียกว่า ต่อยอดพระพุทธศาสนา สร้างพระประธานเพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้มี ที่พึ่ง รำลึกถึงเวลาเรามีปัญหา ซึ่งคุณของพระธรรมของพระพุทธเจ้า วาระที่สอง ก็ได้ ถือเอาวันนี้ ได้มอบหมาย งานในการที่จะดูแลการปกครองคณะสงฆ์ ที่จะให้จรรโลงพระพุทธศาสนา ให้เป็นที่พึ่งของ ทั้ง อาจจะเรียกว่าพระสงฆ์และฆราวาส ตั้ง ผู้ปกครอง พระครูฐานานุกรม และในงานที่สามก็คือ ยึดเอา วันเกิด อายุวัฒนมงคล ผู้เป็นเจ้าภาพใหญ่ในวันนี้ ท่านพระครูประหลัด วิเชียร หรือว่าพระครูประหลัดสุวัฒนเมตตาคุณ ซึ่ง ก็ได้ ล่วงมา สี่สิบเอ็ด ปี งานมงคลทั้งสามนี้ แม้ว่ามีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน แน่นอนว่างานชิ้นแรกที่เรากำลังพูดถึงก็คืองานเททองหล่อ พุทธศิลป์แต่ละอันที่เราสร้างขึ้นมานั้นล้วนมีความหมาย หาใช่เป็นแค่การสร้างสิ่งถาวรวัตถุ ถ้าเราเข้าใจในหลักพระพุทธศาสนา สิ่งที่เราเรียกว่าพุทธรูป เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นพื้นฐานของเราก็จริง การสร้างพุทธรูปจริงๆนั้นตาม ประวัติศาสตร์เขาบอกว่าพวกกรีกเป็นคนที่ริเริ่ม แต่การริเริ่ม ของชาวกรีก ทำให้พวกเรานั้น ได้รับวัฒนธรรมของการสร้างพระพุทธรูปหรือพุทธศิลป์มากมาย แต่พุทธรูปหรือพุทธศิลป์แต่ละอันนั้นย่อมมีความหมายก็คือ ทำหน้าที่เหมือนกระจกส่องตัวเราเอง เวลาเรามองพุทธรูปนั้นเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือความเยือกเย็นความสบาย สิ่งที่เราได้รับจากพุทธรูปนั้นไม่ใช่แค่ศิลปะที่สวยงาม แต่คือธรรมะอันประเสริฐ ถ้าเรามองพุทธรูป หรือพระเนตร เราก็จะมองเห็นว่าเราควรที่จะดูแลควบคุมตาของเราอย่างไรอินทรีย์ของเราอย่างไร แม้แต่กายของพระองค์เองนั้นก็จะเห็นแล้วก็จะเห็นว่ามีความเยือกเย็น ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการวางตัวของเราเองว่าเราควรที่จะวางตัวอย่างไร อันนี้คือธรรมะ ที่เราได้รับจาก พุทธศิลป์ไม่ใช่แค่เพียงสวยงาม เพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะเกิดจากการไหว้พระพุทธรูปหรือว่าพระประธานที่ไหนก็แล้วแต่ หาได้เกิดจากการไหว้ของเราไม่แต่เกิดจากการที่เราทำตัวเองตามคำสอนที่พระองค์สอนซึ่ง ช่างศิลป์ทั้งหลายแหละแสดงออกมาในแง่ของพุทธศิลป์ ถือว่าเป็นการยืดอายุพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นการสร้างสิ่งที่สอนธรรมะโดยไม่ต้องสอน ก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง โอกาสที่สองที่เราได้ตั้ง พระเถระ มาปกครองเป็นเจ้าคณะ ตำบลเจ้าคณะอำเภอหรือว่าพระฐานานุกรม ความหมาย ของการตั้งก็คือว่า เราได้เลือก ให้ท่านใดท่านหนึ่งเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่อหมู่คณะใหญ่ การตั้งพระครูการตั้งเจ้าคณะ การตั้งฐานานุกรม ล้วนมีความหมายก็คือ เราพยายามที่จะมอบความไว้วางใจเพื่อให้ท่านนั้นๆมีหน้าที่ในการที่จะดูแลการปกครองคณะสงฆ์และ สาธุชน การปกครองหรือว่าการดูแลนั้นง่ายๆก็จะมีอยู่หกด้านนะครับถ้าจำง่ายๆก็คือมีด้านการปกครอง ที่เป็นเป้าหมายหลัก เราจะปกครองคณะสงฆ์เราจะปกครองคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ให้มีความสะดวกสบายอย่างไรนะครับมีเรื่องของการศึกษา เราจะศึกษาเราจะจัดการศึกษาอย่างไรนะครับมีเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แต่ทั้งสามอันนี้จะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ช่วยกันสงเคราะห์เพราะฉะนั้นอีกสามอันก็คือมีศึกษาสงเคราะห์ มีสาธารณูปการและมีสาธารณประโยชน์ ทั้งหกด้านนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมาย แต่การที่เราตั้งฐานานุกรมการที่ตั้งฐานานุกรมนี้ก็คือท่านมีหน้าที่พิเศษอีกอันหนึ่งก็คือ นอกจากหกด้านนี้แล้วท่านจะสนองนโยบายของผู้บังคับบัญชาท่านจะสนองนโยบายของผู้ที่อาจจะเรียกว่าผู้ที่ตั้งนั้นอย่างไร แต่นโยบายเหล่านั้นไม่ใช่เป็นนโยบายส่วนตัว แต่ว่าเป็นนโยบายที่เราอาจจะเรียกว่าเพื่อบหุจนหิตายะ ประโยชน์ของมหาชน เพื่อบหุจนสุขายะความสุขของมหาชนเพื่อโลกานุกัมปายะด้วยการเข้าใจในทุกข์ หรือว่าใน สิ่งที่เขามีประสบปัญหาอยู่เมื่อเราเข้าใจเราก็สามารถจะช่วยแก้ไขได้ อันนี้คือหลักการที่อยากจะฝากไว้ กับ ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งในวันนี้ ท่าน ได้รับมอบหมาย ให้เป็นผู้ที่เสียสละ ดังนั้นโดยปกติเราก็จะแสดงความยินดี แต่เป็นความยินดีที่มาด้วยความรับผิดชอบของท่านเองนะครับเพื่อประโยชน์ของท่านและประโยชน์ของผู้อื่นในสังคม มาถึงเรื่องวันเกิด วันเกิดนั้นทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นวันมงคล การที่เรียกว่ามงคลนั้น แน่นอนว่าตามพระพุทธศาสนาการเกิดมาเป็นคนนั้นมันแสนจะยาก และเกิดมาเป็นคนแล้วเป็นคนดีคนประเสริฐยิ่งยากยิ่งกว่า ดังนั้น การที่วันนี้เราปรารภ สี่สิบเอ็ด ปีของท่านพระครู ก็คือ เป็นข้อเตือนใจให้มาระลึกว่าเราได้อยู่ในโลกนี้ สี่สิบเอ็ด ปี เราอยู่อย่างไร เราอยู่อย่างโลกโลกหรือว่าเราอยู่อย่าง สร้างสรรค์ นะครับเป็นการเตือน เพราะว่ามันเกิดตายเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าโดยบุรพาจารย์ได้เอาเหตุการณ์เหล่านี้มาเตือนสติมาเตือนตน เพราะฉะนั้น อยากที่จะ อาจจะเรียกว่าธรรมพรให้กับท่านพระครู ในภาษาอังกฤษนั้นวันนี้เขาเรียกว่า birthday ใช่ไหม Birthday คืออะไร คืออยากจะให้มองเป็นธรรมะ Birth ก็คือตัว B ตัว B ก็คือ belief belief ก็คือ เราให้มีความเชื่อมั่นในความเป็นตัวตนที่ ยืนหยัดมา สี่สิบเอ็ด ปี และยืนหยัดต่อไปอีกเท่าไหร่ ให้มีความเชื่อมั่นที่ประกอบไปด้วยปัญญา B I integrity integrity คืออะไร ให้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และต่อสังคมที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ I R R ก็คือให้มี respect respect ก็คือให้มีความเคารพ เคารพอะไร เคารพในตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เคารพคนอื่น ถ้าเราไม่เคารพตัวเอง เราก็จะไม่มีความเคารพต่อคนอื่น นะครับ R B I R T T ก็คือ trust trust ก็คือให้มีความไว้วางใจ ก็คือการจะทำอะไรแล้วเรามีความไว้วางใจในสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ แล้วก็ H ก็คือ humility humility ก็คือเมื่อเราต้องอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคม เราต้องมีอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีทิฏฐิมานะ แต่สิ่งทั้งห้าคำนี้นะครับ birth นี้ ไม่ว่าจะเป็น birth belief integrity นะครับ respect trust และ humility ต้องเป็น D ก็คือ do D ก็คือ do ทำ A ก็คือ anything ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานี้ว่ามานี้ และ yourself Y เพราะฉะนั้น birthday ในวันนี้อยากจะให้เป็นธรรมพรว่าให้ท่านพระครูพยายามรักษาสิ่งที่ท่านได้ทำมาโดยตลอด สี่สิบเอ็ด ปี ท่านมีความเชื่อมั่น ในแง่ของการที่ทำงานดูแลพระศาสนาสิ่งที่พระมหาเถระได้ไว้วางใจมอบ ท่านมีเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่โดยความซื่อสัตย์ integrity ท่านมีความเคารพ ในสิ่งที่ควรถวายความเคารพนะครับ ท่านมีเรื่องของ trust และท่านมีเรื่องของ humility ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน จงรักษาธรรมะเหล่านี้ไว้ และ สิ่งที่ท่านเกิดมาเป็น คนเกิดมาเป็นพระครู ก็จะทำให้เราเรียกว่าเกิดกุศล ไม่ใช่แค่เกิดเป็นคนในวันนี้เราได้ชักชวน ญาติโยมมามาทำบุญ มาทำบำเพ็ญกุศล ก็ เพื่อให้ได้สร้างกุศล กุศลจริงๆนั้นก็คือ ถ้าเราจะพูดกันก็คือ creativity กุศลจริงๆนั้นคือทักษะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ได้มาโดยเป็นนามธรรมอะไร เราต้องทำ เราต้องสร้าง เพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ก็คือ ศักติแปลว่าพลัง สิทธิแปลว่าความสำเร็จ ก็คือให้เกิดความสำเร็จด้วยการปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น ด้วยตัวของเราเองเพราะฉะนั้นในวันนี้เราอ้างต้องสามมงคลงานแต่ว่าเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้เกิดความเป็นกุศลความเป็น creativity ของชีวิตในชีวิตของ ทุกท่าน ขออำนวยพร
สา ธุ ครับได้รับเมตตาจากสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสากยวงศ์วิสุทธิ์หลวงพ่อเจ้าคณะภาคหกเจ็ดประธานในพิธีโปรดสัมโมทนียกถานะครับและโอกาสนี้เกล้าขอ กราบอาราธนา นิมนต์นะครับ อาจารย์พระครูนะครับได้การแสดงความยินดีนะครับอนุโมทนาในการจัดพิธีในวันนี้เนื่องในอายุวัฒนมงคลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะภาคหลวงพ่อเจ้าคณะภาคนะครับท่านเป็นพระภิกษุชาวเนปาลนะครับท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากมาจากวิทยาลัยไคคอลเลจนะครับของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษด้านสังคมวิทยานะครับสำเร็จปริญญาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัย เคมบริดจ์นะครับจากมหาวิทยาลัยบรูเนลกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับในทุนพระราชทานในรัชกาลรัชกาลที่เก้าครับเป็นผู้ช่วยเลขานุการในเจ้าพระคุณสมเด็จพระ ญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าหรือว่าสมเด็จกรมหลวงวชิรญาณสังวรนั่นเองครับวันนี้ได้โปรดประทานน้ำพระพุทธมนต์นะครับและโอกาสนี้เกล้าขอกราบเมตตาพระสงฆ์พิธีทานั้นได้โปรดอนุโมทนาพิธีขอรับ